ครับสวัสดีครับพบกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันจันทร์ที่29เดือน3ปี64ครับผมครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมครับอย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจ1ติดตามของท่านครับก็คือกำลังใจแอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมายครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผมคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านนะครับผมครับช่องทางติดต่อ add ไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ครับผมลอง add ไลน์เข้ามาถามกันดูเผื่อแอดมีแนวทางดีๆนะครับลองเข้ามาสอบถามกันดูครับสนใจแบบไหนครับลองเข้ามา add เข้ามาถามกันดูครับผม add ไลน์เข้ามาถามกันดูครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับมาดูครับสถิติวันที่28ที่ผ่านมาครับผมชุด3ตัว4ตัวนะครับของฮานอยปกตินะครับผม ชุด3ตัวนะครับออกครับ295นะครับชุด2ตัวออก1 2ครับอยู่ในตารางตรงนี้แต่แอดก็ยังมีครับในมีในตารางตรงนี้นะครับผมนี่ครับไม่มีครับไม่มีตรงนี้แต่มีชุดรองตรงนี้แต่ ชุดตรงนี้ยังมีครับยังมีตัวกลับตรงนี้ครับ2112ครับขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับผมเข้าหลุดครับขออภัยนะครับมาณที่นี้นะครับมาดูครับของวันจันทร์ครับมีเลขอะไรกันบ้างครับ อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจของท่านก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับ แอดให้เป็นแนวทางครับผม ชุดเด่นชุดรองครับ ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านตามเคยนะครับผมชุด2ตัวครับผม ลองจับคู่กันดูครับแอดก็ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับก็ขอบคุณนะครับผมมาณที่นี้นะครับ ครับคาดว่าจะมาชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัว คาดว่าจะมานะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับผม เข้าหลุดก็ขออภัยครับมาณที่นี้นะครับ ครับให้เป็นแนวทางครับผม ครับ ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับท้ายคลิปนี้หากท่านไม่ชอบชุดแดจะให้ครับ3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองตรงนี้ก็จับในตารางครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่29เดือน3ปี64ครับช่องทางติดต่อครับ แอดไลน์เข้ามาถามกันตรงนี้ครับแอดให้ก็ให้เป็นแนวทางครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับผมขาดตกบกพร่องอะไรครับก็ขออภัยครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ